สวัสดีครับผมชื่อนายมนชัยบุบุญนะครับ อยู่บ้านหมู่บ้านบกบากครับอำเภอขานุครับตำบลบ่อถ้ำจังหวัดกำแพงเพชรครับผม มีรุ่น B21 ครับอยู่2คันครับใช้กับมันสำปะหลังครับเป็นการพรวนดินแหกรุ่นครับดึงขึ้นกับดึงลงแล้วก็มีฉีดยาคุมครับ ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นของเรื่องของเป็นรถไถเดินตามมาก่อนครับแล้วทีนี้ปรากฏว่าเรามาใช้รถไถเดินตามแล้วเราค่อนข้างเหนื่อย เพราะเราต้องเดินตามตลอดแล้วพอมีรุ่น B ขึ้นมาเราก็เลยเอาทดลองมาใช้แล้วปรากฏว่ามันใช้งานได้ดีแล้วก็รวดเร็วกว่าครับมันบริหารจัดการได้ง่ายกว่าจ้างคนมาทำครับและได้งานที่เร็วกว่าได้จำนวนไร่ได้มากกว่าครับ ที่ปัญหาอุปสรรคก็ไม่เจอนะครับมันก็คล้ายๆกับร่องแคบแหละแต่แค่เราทำงานได้รวดเร็วกว่าร่องแคบครับจริงๆผลผลิตค่อนข้างจะดีกว่าด้วยซ้ำครับเพราะได้ร่องที่ห่างกว่าหัวใหญ่กว่าครับก็อยากให้ทดลองถ้าไม่มั่นใจก็ทดลองมาดูที่แปลงของผมได้ครับ รับประกันว่ามันดีกว่าเดิมๆแน่นอนครับ